Happy New Year 2025 สวัสดีปีใหม่ 2568 ค่ะ วันนี้เจนเอาของขวัญปีใหม่มาแจกให้กับทุกคนนะคะ เครื่องสีข้าว ไอ-เทค ซีรีส์ 21 จัดโปรแบบจุกๆเลยค่ะ มาดูกันใกล้ๆค่ะว่ารุ่นนี้มีดีอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะมี 2 ระบบค่ะ สีข้าวและระบบบดโม่ในตัวเลย ตัวนี้นะคะจะสีข้าว ได้สวยมาก เพราะอะไรตัวนี้ค่ะจะร่อนทำความสะอาดข้าวเปลือกก่อน 3 ชั้น จากนั้นนะคะจะลงสีทันที ห้องเครื่อง หัวขัดข้าว ตะแกรงร่อนด้านหน้านะคะ จะเป็นสแตนเลสแท้ทั้งชุดเลยทำให้ข้าวออกมาได้สวยสะอาดมากค่ะ และที่สำคัญค่ะ ระบบบดโมนะคะ ห้องเครื่องก็เป็นสแตนเลสแท้ ต้องการบดอะไรนะคะ บดได้ละเอียด บดได้หยาบตามความต้องการ สามารถเปลี่ยนตะแกรงได้ตามความต้องการเลยค่ะ มาดูระบบบดข้างในกันค่ะ เปิดง่ายเปลี่ยนได้ง่ายค่ะ เมื่อเปลี่ยนก็ใส่กลับคืนได้ง่ายนะคะ น้องแอดมินคะเอาของขวัญมาให้คุณลูกค้าเลยค่ะ นี่เลยเราจะมีของขวัญชุดของขวัญพิเศษไปกับเครื่องให้กับลูกค้านะคะ นี่จะเป็นถุงผ้าไปกับเครื่องและที่สำคัญค่ะ ชุดเครื่องมือช่างแบบครบเซตไปพร้อมนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าด้านในมีอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะของแถมจำนวนจำกัดนะคะ ตัวรุ่นซีรีส์ 21 นะคะ ของแถมจัดหนักจัดเต็มมากๆ ปกติราคา 20,000 กว่าบาท ใครสั่งวันนี้นะคะ เหลือเพียง 19,900 บาทเท่านั้น และรับของขวัญปีใหม่ไปเลย กล่องเก็บเครื่องมือช่าง และชุดของแถมอีก1ชุดนะคะ มาดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง มาเปิดกันให้ดูกันเลยกันสดๆร้อนๆเลยนะคะ นี่เลยเนี่ยเมื่อลูกค้าได้ไปนะ ลูกค้าจะเปิดมาเจอแบบนี้เลยค่ะ หูกล่องเหล็กอย่างหนา อย่างดีเลยค่ะ มาเปิดกันชัดๆเลยค่ะว่าข้างในมีอะไร นี่เลย ของแถมสำหรับเครื่องสีข้าว2หัวนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ คีมถากแหวนนะคะ อันดับ2ค่ะ เหล็กนำศูนย์ ค้อน ชุดประแจ8ตัวเกรดพรีเมียมเลยนะคะ คีม ไขควง และที่สำคัญ อันนี้ก็ถือว่าเป็นของแถมที่สำคัญนะ เป็นกล่องเหล็กอย่างหนา สามารถใส่ได้อย่างดี ได้ยินเสียงไหมคะ เหล็กดีเหล็กหนา เกรดพรีเมียมทั้งหมดนี้เลยนะคะ ยังไม่หมดเท่านี้ยังไม่หมดเท่านี้ เราแถมตะแกรงบดละเอียดด้วย บดหยาบด้วยนะคะ ยังไม่หมดเท่านั้น สายไฟสนามยาว 5 เมตรอีก และก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆค่ะที่ไปกับเครื่องนะคะ ในนี้นะคะก็จะมีพวกอุปกรณ์ที่ต้องไปประกอบเพิ่มเติมนิดหน่อยค่ะ ก็จะมีตัวข้อต่อที่จะต่อกับตัวกล่องท่อลำเลียงไหลลงด้านล่าง ถุงผ้ายาวสำหรับด้านบดนะคะ แล้วก็ ถุงผ้าสำหรับตัวไซโล ประแจอีกหนึ่งตัวด้วยไว้สำรองนะคะ ถุงน็อตอีก2ถุงสำรองไว้ให้กับลูกค้า ข้อต่อด้านล่าง นะคะ แล้วก็จะเป็นกล่องสำหรับ ร่อนฝุ่นดินนะคะ ลูกค้าคุ้มขนาดนี้ ลูกค้าจะไม่ซื้อได้ยังไงนะคะ นี่เลยของแถมจำนวนจำกัดนะคะ ใครสนใจเครื่องสีข้าว รีบกดสั่ง รีบสั่งซื้อ รีบโทรมาสั่งเลยนะคะ เพราะจำนวนจำกัดเท่านั้นของ ไอ-เทค แมชชีน เดี๋ยวทางเจนค่ะ จะขึ้นเบอร์ไว้ด้านบนนะคะ รีบกดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ